ร่วมเปิดศึกโดย โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ คอนแทคเลนส์สี Fresh Look One Day Color และ Fresh Look Color Blend จากอัลคอน โปรวาเมดแอสตาแซนทิน ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิแม่เรื่องเงินเงินทองทองใครก็อยากให้เข้าตัว อยากจะรวยกันทุกคน แต่ใครกันนะที่จะได้เงินก้อนโต ไปลุ้นกันต่อเลยครับ
มาสุตอบว่า ราศี
จำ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 มาสุตอบว่า
ราศีมีนครับผม
ครับผม
เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องสู้เว้ย
ก็คือพี่ปังได้มา 2 อาทิตย์ละ
ใช่
ผมก็คิดว่าไหนๆ2อาทิตย์แล้วก็ทำแฮตทริกไปเลย ให้เป็น 3 อาทิตย์ไปเลยก็เลยคิดว่า
เอางี้ดีกว่าพูดดีอย่างนี้ ถ้าพี่ได้ถ้าคราวนี้พี่ได้อีก
ครับผม
พี่บอกได้เลยเอาเองครับผม
นึกว่าจะให้มาสุ
พี่เติ้ลตอบว่า ราศีกรกฎค่ะ ยังเป็นพี่มัมนะคะ ยังทำไมลูกทำไม
หลังๆมาผ่านหูผ่านตาเยอะครับ กับราศีกรกฎที่
อ๋อเช็คดวงใช่ไหม
ใช่ที่เขาจะดวงดีมากในปีนี้ ก็น่าจะต่อเนื่องนะ น่าจะดวงดีต่อเนื่อง
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีของชาวราศีกรกฎแสดงว่าพี่เติ้ลก็จำมันนี้ได้ แต่ช่วงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอบว่าจะใช่ไหมนะครับอ่ะมาแป้งมีคนตอบแป้งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแป้งเองตอบว่าราศีมีนค่ะ
เพราะว่าเห็นด้วยกับมาสู่เพราะว่าพี่ปังเขาได้รับโชคมาแล้วตั้ง 2 อาทิตย์ หนูก็เลยแล้วราศีมีนเนี่ยเป็นราศีพ่อหนูด้วย แล้วช่วงนี้คุณพ่อก็มีงานเข้ามาแบบเยอะเยอะค่ะ
พ่อราศีเดียวกับพี่ปังเหรอ
ค่ะ
มีหน้าละนิสัยเลยเหมือนกันเลย
โอ้ยพี่เอเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
ใช่พี่เอเป็นคนดีมาก
โอ้ดีขนาด
ดูจาก2 อาทิตย์นี่แหละพี่ปังได้ต้องได้อีกว่างั้นเถอะอ่ะพี่ปาล์มตอบว่าราศีสิงห์ครับพี่เอกครับผมเพราะอะไร
เพราะว่าเหมือนพี่เอกเขาเป็นคนใจดีอะไรเงี้ยเขาน่าจะให้คนอื่นยืมเงินไปเยอะ แล้วทีเนี้ยดวงปีนี้
อานิสงส์
น่าจะมาถึงเขา
เป็นเด็กที่จะต้องดังเพี้ยงในวงการนี้เลยต่อไปในวันนี้ จำพี่เลย ใช่ดังเพี้ยงเลย
ดังเพียงดังเพียงเหรอ
ดังเพียง
เป็นคนที่ไหนเหรอ
คนสุราษฎร์ครับผม
คนสุราษฎร์คนเมืองร้อยเกาะ
เงาะอร่อย
หอยใหญ่
ไข่แดง
แรงตำมะ
ใจเหว
ครบแล้วครบแล้วเป็นพี่เอกนะลูกนะพี่เอกนะตามงานโจ้ครับมีดนตรีเปิดเองพูดเองทายเอง
ครับอธิบายด้วย
เหมือนที่คาริสาเขาทำ
พี่ต้องเล่นห้าม
กำลังเพลิน
กำลังเพลินน่ะาวไปเหรอ
ทำไมต้องห้ามมันย
ยาวไป
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตันรันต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 ัน
ยังไง
โอ้ก็พี่
ตอบว่าราศีสิงห์ครับพี่เอกครับเชื่อไอ้นี่เชื่อไอ้นี่เขา
ไม่ผมฟังเรื่องราวของเขาวันนี้มาเยอะ ทำหนังได้รางวัลเดี๋ยวปีหน้าจะรับคอนเสิร์ตอีก เขาดูแบบว่าถึงจุดที่แบบเป็นแบบเหมือนคล้ายๆผู้
สร้างแล้ว
ผู้สร้างแล้ว
ผู้สร้างผู้สร้าง
เรื่องดีๆแบบนี้อยากจะให้ฟันธงว่าเป็นเราซะเหลือเกินคุณผู้ชมก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะงั้นเรามาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าว่าราศีไหนกันนะที่จะได้เงินก้อนโต อาจารย์ลิงฟันทิ้งเลย
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้เงินก้อนโตคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ และก็มีคนตอบถูก ราศี
ต้องมีคนตอบถูก
ราศี สิงห์ครับ
ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงประมาณ 1 17 กรกฎาคมปี 2559 นะครับ จนถึง วันที่ 12 มกราคมปี 2560 จังหวะที่ 2 ฟังให้ดีนะจังหวะที่ 2 วันที่ 12 มีนาคม ปี 2560 ไปจนถึง 5 กันยายน ปี 2560 คือปีนี้เช่นเดียวกัน จะเป็นห่วงช่วงเวลาที่จะมีโอกาสได้เงินก้อนโตตามช่วงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดแล้วว่า คุณจะได้จากทางใด 1. การงาน ค้าขาย ขายที่ มรดก อะไรก็ตามที ขอให้มันถูกต้องกันแล้วกันแล้วเขียนไว้เป็นเป้าหมายว่าอยากได้เพราะงี้มีโครงการจะ launch product launch project ซื้อขายมีผลิตภัณฑ์ออกไป รับรองมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกอย่างทุกประการ และจะเป็นเงินที่เป็นผลดีผลได้เป็นเงินก้อนโตประสบความสำเร็จไม่ได้ง่ายแต่มีโอกาสได้ เพราะฉะนั้นบุญล่ะครับจะเป็นช่วยเครื่องหนุนนำกรรมดีบุญงานที่ทำทุกอย่างจะรวมเป็นกำลังส่งผลก่อนวันที่ 6 กันยายน ให้ชาวราศีสิงห์นั้นโชคดี เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่เป็นเรื่องดีก็ขอ ให้มงคลนี้จงเกิดขึ้นแก่แฟน12ราศีที่เป็นชาวราศีสิงห์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะได้เงินก้อนโตได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
โอ๊ย
เราก็เมื่อไหร่จะห้ามสักที เหนื่อย
ไอ้คนเปิดก็ไม่ได้เกรงใจเลยแก่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย พี่จะ
เจ้าสัว
มีอะไรอ่ะ
พี่จะทำวงเหรอปีหน้า
ปีหน้าจะเปิดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่30 คิว
ทั่วประเทศ
ครับแต่ว่าหลักๆก็คือคงจะเล่นอยู่ในภาคใต้เป็นหลักใหญ่เป็นคอนเสิร์ตที่แบบเหมือนเราคิดถึงแฟนคลับ
มันเหมือนคิดถึง
ในทางภาคใต้บอกว่าตั้งแต่ศรีวิชัยโชว์ปิดไปเนี่ยความสุขที่แบบจะได้รับจากวงดนตรีลูกทุ่งที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นความจำของคนปากใต้นะมันหายไป ก็เลยในปีหน้าก็เลยกลับมา
หมดใช่ไหมล่ะเงินน่ะ
เงินหมดด้วย
เอาไปทำหนังไง
เอาเงินไปทำหนังหมดใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เซิร์ชล่ะพี่เซิร์ชเป็นไงคะ
เซิร์ชก็ถือว่าประสบความ
เราเซิร์ชเงินคนที่มาเล่นเยอะไหมเราเซิร์ชไป
เซิร์ชก็ถือว่าเป็น
เซิร์ชเนี่ยแปลว่า
เป็นชฎาที่ใส่ศีรษะ
ข้างบน
ตอนรำมโนราแต่ว่าบังเอิญว่ามันเป็นหนังที่เราฉายในกรุงเทพแค่เพียง4โรงก็เลยทำให้คนทางภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานก็ไม่ค่อยรู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่ภาคใต้เนี่ยเขารู้เรื่องกันดีมาก
ภาคใต้เราก็ติด1 ใน 3ติดหนังทำเงินในบ็อกออฟฟิศ
เปิดอีกเรื่องหนึ่งต่อเลยไหมคะ
ก็เปิดอีก2เรื่องเป็นเรื่องของการนำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นเรื่องของหนังตะลุงชื่อเรื่องว่ากองร้อยตะลุงตุ้งแช่
กองร้อยตะลุง
คือไปจับเอาตัวหนังตะลุงที่เป็นไอ้เท่งไอ้ทองไอ้แก้วมาเป็นคน แล้วก็ให้มาฝึกทหาร
สำหรับชาวราศีสิงห์ก็คงจะมีเฮนะคะ
ครับ
เงินก้อนโตมาแน่นอนอันนี้ตอบถูกไปหลายคนเลยค่ะเจ้าตัวค่ะพี่โจ๊กค่ะและพี่ปาล์มค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอกค่ะ
ครับผม
เจอข้อหน้านะ
มีเรื่องมาเตือนครับ
สักครู่ค่ะ
มีดนตรีด้วยแต่ไม่เอาดนตรีเดิม
หลงปังหลงปัง
เฮ้ย
เนื้อมันบอกมาแล้วได้ยินไหมหลงปังหลงปัง
ฝันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นมือที่3ไม่รู้ตัวคือราศี